อ้าวเราไปราศีกันกันต่อเลยครับอาจารย์
ครับนะครับ ไอ้แล้วแล้วคุณนุสรณ์นี่ไม่บอกว่าแกราศีอะไรนะแกบอกราศีอะไรราศีตุล
แกบอกว่าราศีตุลตุลคนนี้เดี๋ยวทายตุล
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทายตุลเลยเดี๋ยวทายตุลนะเดี๋ยวทายตุล
เดี๋ยวรอให้กันจบแล้วตุลต่อเลย
อ่าอ่านะครับ
นะครับ
ตอนนี้เราทายราศีกันเป็นราศีใครเป็นราศีผบปัจจุบัน
ครับ
ผบตาย
ผบตาย
ผบตายนี่ตำรวจนี่
รักษาการ
อ่ากิติรัตน์นี่รักษาการอยู่นี่เป็นคนราศีกัน
นะ รักษาการอยู่ เป็นยังไงบ้าง
อ่า คุณเห็นไหมว่าราศีกันเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยในภาพรวมนี่น่าจะดี นะครับน่าจะดี
ฟังฟังอย่างนี้รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เว้ย
อ่า น่าจะดีไอ้แต่น่าจะดีแต่จริงๆภาพรวมแล้วดี
ภาพรวมแล้วดีนะอ่าต้องพูดอย่างนี้ดิเฮ้ยใจชื้นขึ้นหน่อย
อ่าภาพรวมแล้วดีนะครับ อ่า ภาพรวมแล้วดีแต่อาจจะเดือนนี้อาจจะมีปัญหาอยู่บ้าง
อ่ะ ครับ เดือนมิถุนายน
อาจจะมีปัญหาอยู่บ้าง
ครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่า ตัวเจ้าชะตาเนี่ย
ครับ
เห็นไหมครับว่าอ่า มันหลุดพ้น เราหลุดพ้นตั้งแต่วันที่สามสิบย้ายเข้ามานี่
ครับ
ธรรมดาแล้วเนี่ยอยู่ในอยู่ในภพที่ดีมากภพสุภะ
ครับพบสุภะ
แล้วอยู่กับผู้ใหญ่
คนอุปถัมภ์ค้ำชูดีงามนะ
อ่าอยู่กับผู้ใหญ่ในงาน
ครับ
อยู่กับใครอยู่กับอยู่กับแฟนคลับ
อ่า
นะอยู่กับคู่ทาส
ครับ
อยู่กับเพื่อน
โอ้โห
ดีหมดเลย
ไม่มีอะไรจะทายเสียได้เลย
อ่านะครับดีหมดเลย
ครับ
แต่ทีนี้เสียอยู่แค่บางอย่าง
ว่า
เสียไปอยู่ในเรือนของจันดับเรือนเรือนเรือนดับ
ช่วงต้น เรือนจันดับต้นเดือนเนี่ยจะจะต้องระวังเยอะ
เรือนจะดับ อ่านะครับเรือนจันดับ
โดยเฉพาะวันที่หก
ครับ
หกมิถุนาต้องระวังมาก
อ่าของที่นานี่ต้องระวังเพราะว่าไปอยู่เรือนจันดับเรือนนะ
เรือน
แล้วเจ้าของบ้าน
ดับ
เจ้าของบ้านก็ดับด้วยดาวพระศุกร์ก็ดับด้วยดับถึงวันที่เท่าไหร่สาม
ครับ ยี่สิบสาม
ดับถึงที่ยี่สิบสาม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสังเกตเถอะคุณเกิดลัคนาราศีกันเนี่ย ยกเว้นผบ
ฮะ
อ่ายกเว้นทำไม เงินไม่มี
เงินไม่มี
อ่านะครับเงินไม่มี มีเงินแล้วก็มีปัญหาทางการเงิน
ครับ
เนี่ยนะมีไอ้มีการเงินมีปัญหาว่างั้นเถอะ
เป็นเกษตรแท้ๆนะฮะ
อ่านะครับ ดาวพระศุกร์นอกจาก หมายถึงการเงินแล้วอะไรแล้วเนี่ยอยู่ในภพสุภะแล้วเนี่ยก็คือผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
อ่าผู้ใหญ่นี่ก็ก็มีปัญหาด้วยอะไรด้วย
ผู้ใหญ่หมดแรงเหมือนกัน
อ่านะหมดกำลังเหมือนกัน
ครับ
จริงๆดาวพระศุกร์นี่ที่นอกจากจะแปลคำว่าการเงินอะไรนะพระศุกร์ก็แปลว่าความรักด้วยก็ได้
ครับ
นะครับความรักนี่ก็ มืดมน
ความจงรักภักดีด้วยไหม
อ่าอ่านะก็แปลได้หมด
แปลได้หมดนะอืม
นะแปลได้หมดนะครับความรักความใกล้กิเลส
ครับ
กามารมณ์
รอวันที่ยี่สิบสาม
อ่าถ้าเลยยี่สิบสามไปแล้วเนี่ย
อ่า ทุกอย่างกลับมาดีละ
ครับ
ครับ
ไม่สิเขาเขาต้องนี่ก่อนเขาเขาต้องย้ายก่อน
นี่ผมผมต้องห่วงอย่างนี้ก่อนผมห่วงวันที่สิบสอง
อ่า
ตัวเองดับ
อ่าวันที่สิบสองถึงวันที่
สิบสองถึงวันที่สิบแปด
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ตรงนี้
อยู่อยู่สองที่เลย
อ่า เอาทีละที่ก่อน
อ่าที่ตรงนั้นก่อนสิบสองถึงสิบสี่
สิบสองสิบสี่
ครับ
ดับเห็นไหมว่าการพูดคุยการติดต่อการวิ่งเต้นการใช้สื่อ การติดต่อเรื่องผู้ใหญ่เนี่ยไม่ได้ผล
ต้องพยายามทำให้เสร็จก่อนวันที่สิบสอง
อ่านะครับเสร็จก่อนที่สิบสอง
ครับ
วันสิบสองแล้วยก
ยกมาวันที่สิบสี่
วันที่สิบสี่เนี่ยเห็นไหมไปอยู่ในเรือนห้องเครื่องเรือนที่สิบ
อ่าแล้วเป็นเกษตร
เรื่องงานเนี่ยเป็นเกษตรเกิดความมั่นคงเข้มแข็ง
ครับ
แต่ถึงดับถึงที่อะไร
สิบแปด
เพราะนั้นเนี่ย ผบ.ตายนี่ก็ต้องเลยที่สิบแปดแล้วถึงจะมั่นคงเข้มแข็งทางการ
แต่มันอย่างนี้ครับอาจารย์มันอาจจะมีจุดพลิกผันได้นิดนึง
อ่า อ่า
เพราะในวันที่สิบสี่นั้นน่ะดาวอาทิตย์ลงมาร่วม
อ่า
เนี่ยครับ
เรื่องสิบสี่
วันที่สิบสี่ดาวอาทิตย์ลงมาร่วมอยู่ในนี้
แล้วนะ อ่าอ่ารุ่นเดี๋ยวก็ดีสิ
อ่านะครับ
อ่าอันนี้ดีเลย จะพูดจะคุยกันไอ้ไอ้ติดต่อวิ่งเต้นการใช้สื่อภาษา
ครับ
เงื่อนไขสัญญาการบอกกล่าวการบังคับมีการมีมีการบังคับกัน
ทำได้หมด ครับ
มีการบอกกันนี่อาจารย์บอยผมให้คุณตำแหน่งคุณนะ
อ่า
คุณจะต้องสัญญานะต้องทำอะไรให้ผมบ้าง
ครับ
อย่างเช่น ผมส่งรายชื่อไปนี่
เออไม่ไม่ต้องเอาถึงกันตรงนั้นหรอก
อ่ะนะส่งรายชื่อไปนี่คุณต้อง ผมแค่เซ็นอย่างเดียวครับอะไรอย่างนี้นะฮะนี่นี่ก็ต้องมีการพูดคุย
อ่า อ่า ดาวศุกร์วันที่สิบสองมาอยู่ด้วย
นะ อ่า ยิ่งดาวศุกร์มันด้วยก็ยิ่งดีใหญ่นะครับอันนี้นะยิ่งดีใหญ่เพราะนั้นนี่หลังจากวันที่เท่าไหร่ไปแล้ว
อ๋อนะ วันวันที่ยี่ยี่สิบสามล่ะแต่ว่าจริงๆแล้วตั้งแต่วันที่สิบสอง
ที่สิบ
สิบสาม สิบสี่ถึงแม้จะดับเนี่ยนะ แต่ดาวมันก็สวยงาม
อ่า
นะดังนั้น ดูดูแล้วคนราศีกันเนี่ยนะครับท่านผู้ชม
มั่นคงเข้มแข็งเรื่องเงินกับงานในหลังจาก
งานเนี่ยงานเนี่ยจะเป็นมีเสน่ห์มาก
อ่านะฮะ
ผลงานเนี่ยจะเป็นที่ป้องต้องตาต้องใจของคนทั้งหลาย
อ่าผลงานค้ำประกันตัวเอง
ใช่อ่านะฮะ
อ่านะผลงานในค้ำประกันตัวเอง
นะฮะดังนั้น
ต้องต้องเลยวันที่เท่าไหร่
แต่ถ้าเอาให้ดีงาม
อ่า
บริสุทธิ์ผุดผ่องเลยจริงๆเนี่ยยี่สิบสามแล้ว
ยี่สิบสามไปแล้วนี่
ครับ
ชีวิตมีความดีงามเรื่องเรื่องตัวเองเรื่องการงาน
ครับ
มั่นคง
มั่นคง
นะครับอันนี้ก็ แคปชั่นตรงนี้ไปได้นะครับ
ฮะ เอาเอาแบบเอาแบบเจาะลึกในนี้เลยนะ
อ่าอาจารย์ลึก
ยี่สิบเป็นต้นไป
อ่า
ตัวเองไม่ดับ
ไม่ดับ
อ่า
เวลาตัวเองไม่ดับก็ตัวเองก็คิดออก
คิดออกนะแล้วพอยี่สิบสามเนี่ยผุดผ่องผู้ใหญ่ผู้ใหญ่กลับมามีกำลัง
อ่าคิดออกตัวเอง อ่า อ่า อ่า
อ่า
กำลังเรื่องเกี่ยวกับการงานกำลังในเรื่องเกี่ยวกับการเงิน
เกี่ยวเรื่อง ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่เรื่องงานกับเงินนี่จะมีความเข้มแข็งจะมีความสมบูรณ์
มา ยี่สิบสามเป็นต้นไป
นะฮะ ยี่สิบสามเป็นต้นไป
ครับ
เรื่องงานเรื่องเงิน
ครับ
เรื่องตัวเอง
ฮะ
นะฮะเรื่องตัวเอง ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับคู่
เป็นไงครับคู่เนี่ย
คู่นี่ก็อยู่ในภพสุภะ
ฮะ
อ่านะฮะ
คู่ก็
เรื่องคู่นี่ก็ถือว่าดี
คู่ผลักดันเนาะ
อ่าก็มีโอกาสที่จะ ไปท่องเที่ยวกันได้ต่างประเทศอะไรอย่างนี้ไปเที่ยวกันนะฮะ
อ่า หลบฝนไปเที่ยวหน่อยอ่า
อ่าอย่างนี้นะฮะไปเที่ยวต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนได้รายได้
ครับ ครับ
แต่ยังไงก็ตามเรื่องคู่เนี่ยเห็นไหมครับ ว่ามีพระราหูตัวเนี้ย
ครับ
เล็งอยู่
คู่ครองหุ้นส่วนอาจจะมีความโลภเยอะหน่อย
อ่า อ่า
อ่า
ทีเนี้ยในนวางเนี่ย
ครับ
คู่เนี่ยไปอยู่ในภพอะไรพันธุ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีการตกลงกันเรื่องเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย
อ่า
บ้านรถ อะไรอย่างนี้ไปดูกันอะไรกันอย่างนี้ได้
อาจจะอาจจะได้บ้านเพิ่มใช่ไหม
อ่าก็ได้หมดครับอันนี้นะครับครับอันนี้อยู่เหนือพระหัตถ์ด้วยนะฮะ
นี่มีโอกาสนะอ่าครับ ครับ
ก็ก็มีโอกาสที่จะได้บ้านได้รถ
ครับ
มีเอ่อเรื่องเกี่ยวกับ ตกแต่งก็ได้นะฮะตกแต่งหรือว่ามีการเอ่อ
ครับ
รีใหม่ก็ได้อ่า
renovate renovate ใหม่นะครับ
นะครับ อ่านี่นะครับก็ถือว่าดี
นะราศี ราศีกันถือว่าดีนะตอนแรกดาวดับดับเนี่ยแต่ว่าพอ
ถือว่าดีนี่
ทุกครั้งที่ดับก็มีดาวอาทิตย์มา
ครับ
ส่องแสงให้
มาช่วยมาช่วย
มาช่วยให้นะครับก็เลยไม่พ้นดับไปได้
อ่า ก็ก็ก็ต้องบอกว่าครึ่ง ครึ่งแรกไม่ดีครึ่งหลังดี
คือ ครึ่งหลังดี
อ่าครึ่งหลังดีนะครับดีทุกเรื่อง
นะ นะครับ โอ้โหน่า
ดีทุกเรื่อง
น่าเป็นคนราศีกันเลย
นะ
อ่า
นะ
นะฮะครบถ้วนไปนะครับสำหรับคนราศีกัน พระที่เป็นแก้วด้วยนะครับ นะครับเป็นพระแก้ว พระแก้วเนี่ยเราก็เป็นเนื้อแก้วแท้ๆนะครับ ทำมาจากเยอรมัน นะครับเพื่อเป็นการ ทั้งเทิดพระเกียรตินะครับทั้งเผยแพร่ นะพระบารมีของหลวงพ่อโสธรนะครับ ครับ แก้วก็มีหลายสีนะครับเป็นสีประจำวันเกิดเลยนะครับอย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นี่คือสีส้มนะครับเป็นพระประจำวัน พฤหัสซึ่ง หลวงพ่อโสธรเนี่ยก็เป็นพระปางสมาธิเป็นพระประจำวันพฤหัสนะครับแต่ก็มีสีชมพูครับสำหรับคนเกิดวันอังคาร นะฮะแก้วห้านิ้วนะครับสีเขียวนะครับแก้วห้านิ้วสีเขียว คนเกิดวันพุธเขียวเหนียวซับใช่ไหมที่เขาพูดพูดกัน นะครับมีวันจันทร์ด้วยสีเหลืองนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับเป็นสามกษัตริย์นะครับสิบสองนิ้ว นะครับเป็นเนื้อ เนื้อองค์พระเนี่ยหล่อด้วยทองแดงทั้งองค์ นะครับแล้วส่วนฐานเนี่ยก็เป็นทองเหลืองนะครับแล้วก็ติดตา นะฮะของตำรวจนะครับอยู่ข้างหลังเนี่ยจะยกให้ดูยังไงดี ตรงนี้หนักมากเลย นะฮะ กล้องเห็นไหมฮะ อ่าเป็นสีเงินนะครับเป็นสีเงิน ครับนี่ก็สิบสองนิ้วว่าทำไม่เยอะเลยนะครับรุ่นนี้ทำไม่เยอะ จากนั้นก็จะมี เป็นนี่ไม่ใช่หยกนะฮะเนี่ยเป็นทองเหลืองนะครับทำสี นะครับเป็นสีสนิมเขียวทำให้ดูเหมือนหยกเลยนะครับเป็นสองขอบนะครับ ใบหน้าก็งดงามมากนะครับมีทั้ง สิบสอง นิ้วนะครับ องค์นี้ก็เป็นเก้านิ้ว นะครับแล้วก็จะมีห้านิ้ว นะฮะองค์นี้องค์นี้พิเศษมากครับองค์นี้เป็นเนื้อเงิน นะครับเป็นเนื้อเงิน หล่อด้วยเงิน ขึ้นมาทั้งองค์ นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเหรียญนะครับเหรียญก็จะทำได้หลายแบบครับ ก็จะมีทั้งเหรียญ ย้อนยุคนะครับเป็นเหรียญอาร์มนะฮะ นะครับเป็นเหรียญอาร์มมีเหรียญสามเหลี่ยมนะครับ สามสามเหลี่ยมสองหน้านะครับมีเสมานะครับสำหรับผู้หญิงนะฮะเสมาเล็กๆนะครับแล้วก็จะมีเหรียญมังกรนะฮะเพราะว่าปีนี้เป็นปีมังกรนะครับก็จะ ก็จะใส่รูปมังกรลงไปด้วยนะครับก็ในนี้ก็จะมีทุกเนื้อเลยมีทั้งทองคำเนื้อเงินเนื้อเงินหน้ากากทองเนื้อเงินลงยานะฮะเนื้อทองทิพย์นะฮะเนื้อทอง ทองแดงนะครับพิงโกเนี่ยนะครับนะฮะก็จะมีให้ให้ ผู้ที่สนใจนะครับจะเข้ามาร่วมบูชาก็สามารถเช่าวัตถุมงคลไปบูชาได้ นะครับ